คันนี้รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เขาปล่อยเช่าใช่ไหมตอนนี้เปิดขายเรียบร้อยเวลาไฟเข้าจุดตรงนี้จะเป็นสีฟ้ากระพริบด้วยอันนี้คือความโดดเด่น Honda City Hatchback e:HEV อาร์ เอส ที่มาพร้อมชุดแต่ง DRIVAL Edition นะครับนี่คือ Limited หนึ่งพัน คันเท่านั้น ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะสวัสดีจากบูธ Honda ที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับครั้งนี้ Honda เปิดราคา Honda e:n one เรียบร้อยรถไฟฟ้านะฮะรุ่นใหม่ที่ก่อนหน้านี้เขาปล่อยเช่าใช่ไหมตอนนี้เปิดขายเรียบร้อยแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแบตก็ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะชาร์จไฟเต็มวิ่งได้ไกล ห้าร้อย กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับแบตเตอรี่เขานะครับเรียกได้ว่าเพียงพอในการใช้ต่อวันละกันอยากดูรีวิวเจาะลึกอยากดูลองขับย้อนกลับไปดูได้เคยไปลองขับกันมาแล้วแต่เนี่ยเปิดราคาขายจริงนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาชมแล้วก็ความน่าสนใจของบูธ Honda ครั้งนี้นะครับนอกจากจะมี e:n one แล้วนะฮะบนเวที Honda City e:HEV อาร์ เอส ที่เป็นตัว DRIVAL Edition นะฮะพันคันเท่านั้นนะฮะค่าตัวเขา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวพาไปชมด้วยแล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับทั้ง Honda Accord Honda Civic Honda ซี อาร์ วี นะครับมีครบทั้งหมดเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้พาทัวร์บูธ Honda กันนะก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราพาไปดูคันนี้กันก่อนนะฮะว่ารายละเอียดเป็นไงบ้างไปดูกันเลยครับ สำหรับ e:n one คุณผู้ชมคันนี้รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย เอช อาร์ วี เอามาแต่งเป็นไฟฟ้าหรือเปล่าจริงๆต้องบอกก่อนว่า part ของเขาเนี่ยที่ใช้ร่วมกันกับตัว เอช อาร์ วี เนี่ยมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น part ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็จุดเด่นหนึ่งความเป็นรถไฟฟ้า นี่เปิดเสร็จปุ๊บมีสัญญาณเตือนนี่บอกว่าพร้อมชาร์จใช่ไหมแล้วเวลาคุณต่อช่องชาร์จเข้าไปเนี่ยนะครับเวลาไฟเข้าจุดตรงนี้จะเป็นสีฟ้ากระพริบด้วยอันนี้คือความโดดเด่นนะครับที่คุณสามารถชาร์จไฟได้นะครับอ่ะจุดอยู่ตรงนี้ ปิดลงมานะครับโลโก้ก็เป็นเอกลักษณ์ของความเป็น e:n one นะฮะขึ้นมาตรงนี้คือไฟหน้าเขาซึ่งมันก็เป็นตัวโคมเดียวกันกับตัว เอช อาร์ วี นั่นเอง นะแต่เอาจริงๆอะภาพรวมเนี่ยฝากระโปรงก็ไม่ใช่ เอช อาร์ วี นะครับแล้วก็ part ที่ใช้ร่วมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับด้านล่างลิ้นก็จะเป็นดีไซน์ตัว gloss black แบบนี้ นะครับเรื่องของราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับเปิดมาที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลองมาดูกันได้มีสีขาวสีดำ นะครับทีนี้เรามาดูตัวล้อกันต่อนะครับว่าตัว e:n one เนี่ยล้อเป็นแบบนี้ นะครับได้ล้อออกมาสไตล์แบบนี้เลยนะครับ สองสองห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด จริงๆเนี่ยความที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเขามีแบตเตอรี่โหลดน้ำหนักอยู่แล้วช่วงล่างก็ต้องปรับจูนนะครับให้ไม่เหมือนกับตัวรถ เอช อาร์ วี เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอ่ะไม่ได้ใช้อะไรด้วยกันได้เลยล้อเป็นแบบนี้ให้มาจากโรงงานนะครับกรอบเป็นสี gloss black นะครับแล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีดำเงาทั้งหมดนี่ชายประตูกระจกมองข้างนะฮะตรงนี้มีไฟเลี้ยวและที่สำคัญนะครับตัว e:n one Blind spot มีนะจ๊ะ <laughs> Blind spot ให้มาด้วยนะครับ จริง ๆ กระจกเนี่ย part number เดียวกันกับ ซี อาร์ วี นะ blind spot ให้มาด้วยนะครับ คันนี้ให้มาครบ แล้วก็ภายในก็จะดีไซน์เป็นอีกสไตล์หนึ่งเลย คือเป็นรถไฟฟ้าที่หน้าจอก็เป็นแนวตั้งนะแบ่งเป็นสาม layer ด้านบนคือตัวการแสดงผลของตัวอ่า Apple CarPlay นะครับ ด้านล่างเป็นตัวหน้าจอปกติของ Honda ด้านล่างคือตัว Air นี่มือจับเปิดประตูอยู่ตรงเสา C นะครับนี่เสาอากาศ shark fin กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้ามีใบปัดน้ำฝน ไฟท้ายเป็นโคมใสนะครับ แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้มา แล้วก็คำว่า Honda เนี่ยจะติดตั้งแบบนี้สำหรับตัว อี เอ็น วัน นะจะไม่ได้เป็นโลโก้ Honda แล้วก็ อี เอ็น วัน นะครับฝาท้ายไม่ได้มีไฟฟ้านะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจากตัว เอช อาร์ วี คือเบาะเขาอะไม่สามารถพับได้เหมือน เอช อาร์ วี นะ เอช อาร์ วี ก็จะแบบพับยกอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมอันเนี้ยได้แค่แบบนี้นะครับแต่คุณก็จะได้เรื่องความอเนกประสงค์ตรงที่มันสามารถพับได้เล็กน้อยอะไรแบบนี้นะครับโอเค ภายในนะครับก็จะได้เรื่องของความจอใหญ่แบบนี้นะฮะเป็นตัว สิบห้า นิ้วนะฮะด้านบนเป็นตัวการแสดงผลของตัว Apple CarPlay นะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอ layer ที่เป็นของ Honda เขาปกติ ปรับรายละเอียดต่างๆ ด้านล่างเป็นแอร์แยกโซนซ้ายขวานะครับจอเป็น display สิบจุดสองห้า นิ้วดิจิตอลเต็มระบบพวงมาลัยเป็นวงสามก้านแบบนี้แล้วก็โลโก้ Honda นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ปุ่มกดนะครับเหยียบเบรกกดเข้าเกียร์ D เข้าเกียร์ R ได้นะครับโหมดการขับขี่มีมาให้แล้วก็เรื่องช่ององค์ช่องแอร์มี ambient light ทุกอย่างครบเฮ้ยผมถือว่าโอเคนะเออเดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังนะครับว่าการขับขี่เป็นยังไงนะครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ใช้เป็นแบบ city car ได้สบายๆและเป็นรถไฟฟ้าเนาะแอร์เย็นเพลงเพราะได้เรื่องของระยะการวิ่งและช่วงล่างที่ค่อนข้างลงตัวนะครับทีนี้เดี๋ยวเรานะครับไปพูดคุยถึงเรื่องของ performance กันต่อดีกว่านะครับว่าเป็นไงปะในส่วนของขุมพลังนะครับ Honda e:N วัน เนี่ยนะก็จะมาพร้อมมอเตอร์เดี่ยวนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตรแบตเตอรี่นะครับเป็นตัว หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงชาร์จไฟเต็มเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับศูนย์ถึงร้อยขึ้นมาจากโรงงานประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด วิ แล้วก็ top speed เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่ง performance การขับขี่เนี่ยที่เคยเล่าไปว่าเราเคยไปลองขับมาแล้วจากหลังจากที่ Honda เขาจัดทริปใช่ไหมเป็นรถไฟฟ้าที่ setting ช่วงล่างมาค่อนข้างลงตัวแหละนะครับทั้งความ firm ความกระชับเวลาเข้าโค้งหนักๆเวลาโยนโค้งหนักๆอะไรแบบเนี้ยนะครับอาการ body roll ไม่เยอะนะผมเข้าใจว่าอาจจะมีเรื่องของน้ำหนักแบตที่เขาถ่วงไว้ด้วยแล้วก็การเซ็ตช่วงล่างที่ลงตัวแล้วก็เลยเป็นรถอีกคันหนึ่งที่เกิดคุณซื้อไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปปรับจูนช่วงล่างอะไรใหม่เพราะผมว่าค่อนข้างลงตัวประมาณหนึ่งแล้วนะครับเรื่องของการชาร์จไฟนะ ดี ซี ก็รับอยู่ที่สูงสุดประมาณ เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงด้วยก็ถือว่าอาจจะเกิดคุณอยากซื้อความสบายใจนะครับซื้อไปแล้วเออเนี่ยคือแบรนด์ Honda ศูนย์บริการทั่วประเทศใช่ไหมแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่เรื่องช่วงล่างอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยไว้ใจได้ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าซื้อความสบายใจได้ performance นะได้ช่วงล่างที่ลงตัวมาจากโรงงานแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณสนใจเนี่ย ไปหา test เอานะครับที่โชว์รูมแล้วคุณลองมาคอมเมนต์ให้ฟังกันหน่อยนะว่าคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับนี่คือตัว Honda e:N วัน ที่เปิดราคามา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราพาไปดูตัว Honda City Hatchback e:HEV อาร์ เอส Drival Edition นะกันดูต่อว่าตกแต่งอะไรบ้าง และเดี๋ยวดูภาพรวมของบูธ Honda ภายในงาน Motor Show ครั้งนี้กันครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ภายในบูธ Honda ผู้ชมนี่ Honda City Hatchback e:HEV อาร์ เอส นะครับที่มาพร้อมชุดแต่งพิเศษนะครับกับตัว Drival Edition นั่นเองนะครับราคาค่าตัว แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท บวกจากราคาปกติประมาณ สามหมื่น บาท แต่คุณจะได้ชุดแต่งรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นลิ้นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับซึ่งคันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยนะถ้าเกิดคุณอยากได้การตกแต่งเนี่ยมีความจำกัดอยู่ที่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นเองแล้วฮะเป็น Limited Edition เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะว่าพอแต่งออกมาแล้วเนี่ยสวยขนาดไหน อันนี้คือความเป็นตัว Minor Change ล่าสุด กระจังหน้านะครับมีความเป็นแบบโค้งแบบนี้โลโก้เป็นสีดำเรียบร้อยนะครับโลโก้ อาร์ เอส เพราะว่าเขาแต่งบน base ความเป็นตัว e:HEV อาร์ เอส นะครับในตัวถังแฮชแบ็กแล้วก็ด้านล่างนี่คือ part ชุดแต่งคุณผู้ชม ลิ้นตรงนี้เป็นตัวคาร์บอนนะฮะมีลิ้นที่เป็นแบบสี gloss black แล้วก็คุณสังเกตเขาจะมีdetail ด้านล่างตรงเนี้ยมีความเป็นสามมิติ ก็จะช่วยเรื่อง aerodynamic ช่วยเรื่องการจัดนะฮะลมใต้ท้องรถอะไรนิดๆหน่อยๆแบบนั้นนะครับชิ้นตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามา ปกติเนี่ยนะฮะรุ่นที่เป็นแฮชแบ็กเนี่ยจะมีความยื่นยาวมาอยู่แล้ว แต่เนี่ยทำสี gloss black แล้วก็มีความเป็นสีนะงานคาร์บอน แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นสีดำทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวถังสีขาวนะครับกับลวดลายแบบนี้ค่อนข้างตัดกันเลย มาด้านข้างกันต่อนี่ผู้ชม กรอบของตัวไฟตัดหมอกนะครับจะแต่งด้วยสีส้มเป็น trim แบบนี้นะฮะแล้วก็ลิ้นตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาอ่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมเพิ่มไปชุดแต่งรอบคัน สามหมื่น บาทนะครับกับความเป็นตัว e:HEV อาร์ เอส อยู่แล้วนะครับมาดูการดีไซน์ต่ออ่ะตัวล้อที่ให้มาก็จะเป็นล้อสี gloss black แบบนี้อยู่แล้วนะครับ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบหก นะครับนี่คือตัว hatchback อ่ะมาดูภาพรวมด้านข้างกันต่อตรงนี้อ่ะกระจกด้านข้างเป็นสี gloss black นะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ Honda Lane Watch ที่มีมาให้นะครับมือจับเปิดประตูเป็นสีดำนะฮะหลังคาเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวเสาอากาศ shark fin นะครับส่วนด้านล่างนี่ชายประตูด้านข้างตรงนี้นะฮะเป็นสี gloss black ทั้งหมดเสริมเข้ามา เพราะฉะนั้นเรื่องชุดแต่งเนี่ยก็จะมีด้านหน้านะครับด้านข้างแล้วก็เรื่องของตัว cosmetic รอบคันไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าตัวด้านบนของกระจังหน้าที่เป็นสี gloss black มือจับหลังคานะครับที่เสริมเข้ามาทำให้รถยนต์คันสีขาวเนี่ยมันลงตัวมากขึ้น ความเป็น e:HEV นะฮะคุณจะได้ตัวดิสเบรกสี่ล้ออยู่แล้วนี่เป็นล้อสีดำนะครับดูด้านหลังกันต่อดีกว่านะฮะว่าตัว Drival เนี่ยเป็นอย่างไรดุขนาดไหนอ่ะสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับตรงนี้เป็นสี gloss black พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามกระจกมีไล่ฝ้านะครับมีใบปัดน้ำฝนนี่เป็น standard อยู่แล้ว จุดตรงเนี้ยที่เสริมให้รถยนต์เนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถรุ่นพิเศษโลโก้ City สีดำพร้อมกับโลโก้ DRIVAL อันนี้คือเปิดตัวในเฉพาะงานมอเตอร์โชว์นะ หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับ โลโก้ Honda เป็นสี Gloss Black อีกจุดหนึ่งของชุดแต่งผู้ชมที่เสริมให้รถเนี่ยดูดุขึ้นอีก คือชิ้น bumper ด้านล่างที่เป็นตัวพลาสติกแหละแต่ทำลวดลายเป็นแบบคาร์บอน นะพร้อมกับ trim ตรงนี้ที่เป็นสีส้ม ปลายท่อมีมาให้นะครับเป็นปลายท่อสแตนเลส อยู่ฝั่งขวาตรงนี้ นะครับแล้วก็ชาย skirt ตรงนี้ที่เป็นสี gloss black เนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามา ถ้าเกิดคุณอยากดูความดุเนี่ยคุณจะต้องดูด้านหลังตรงๆ เพราะว่าตัว diffuser เนี่ยโคตรเท่นะ diffuser ใหญ่มากนะ พร้อมกับตัวการตกแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นสีดำทั้งหมดแบบเนี้ย ทำให้รถยนต์เนี่ยดูแบบเต็มมากขึ้น นะครับนี่คือ Limited หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับสำหรับตัว Honda City Hatchback นะฮะ Drival Edition นะครับที่เขาตกแต่งบนพื้นฐาน base ความเป็น อี เอช อี วี อาร์ เอส กับค่าตัว แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนภายในเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าภายในเป็นยังไง นะครับอ่ะ แผงประตู ในความเป็นรุ่นนี้ อ่ะอันนี้คือภายในปกตินะเป็นตัว stitching สีแดงนะครับแล้วก็การตกแต่งเป็นสีดำแบบนี้มือจับก็เป็นโครเมียมปกติ นะครับแล้วก็ดูตัวพวงมาลัยกันต่ออ่ะพวงมาลัยนะครับเป็น stitching สีแดงเป็น multifunction ตามสไตล์นะครับแล้วก็ตัวเบาะนั่งนี่เป็นตะเข็บสีแดงอันนี้คือ standard ของรถอยู่แล้วที่เท้าแขนตะเข็บแดงนะครับแล้วก็ตัวถุงเกียร์นะที่เป็นสีแดงนะตะเข็บแดงเช่นเดียวกัน อ่า อันนี้คือความอเนกประสงค์แล้วก็ความที่เป็นรถ Honda City Hatchback ที่โดดเด่นอยู่แล้วคือเอาจริงๆอะภายในไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรอันนี้คือ based on ราคานะฮะที่เพิ่มเติมเข้ามา สามหมื่น บาทคือเรื่องของชุดแต่งรอบคันภายนอกมากกว่าดูเรื่องรายละเอียดนะขุมพลังกันต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปคุยด้านล่างกันต่อครับนอกจากจะมี Honda e:N วัน ที่เปิดราคาไปแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า แล้วก็ Honda City Hatchback e:HEV อาร์ เอส นะครับในตัว Driver Edition นะฮะแปดสองเก้า กับความเป็น Limited หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะฮะ Honda Accord ที่เราเคยรีวิวไว้ก็น่าสนใจนะครับก็ยังคงมาโชว์ทั้งสองรุ่นนะทั้งตัว อาร์ เอส หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ตัว อี แอล นะครับ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ความน่าสนใจเลยคือดอกเบี้ยนะครับของ Honda Accord เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซื้อตอนนี้นะฮะรับ Honda Exclusive Care ไปเลยนะครับโดยถ้าเกิดคุณสนใจตัว อี แอล เนี่ยอย่างที่บอกไปว่า ก็เป็นรุ่นย่อยอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าออปชันให้มาเต็มอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ความเต็มมากกว่านี้อยากได้ความสปอร์ตจากโรงงานนะครับ อาร์ เอส ก็ตอบโจทย์ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะทีนี้มาดูนะ Accord กันหน่อยดีกว่าว่า อี แอล เป็นไงนะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจ Honda Accord แล้วแบบเฮ้ยไม่ได้มีงบประมาณถึง หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า นี่มาดูคันนี้ อี แอล นะครับสิ่งที่คุณจะได้กระจังหน้านะครับเป็นตัวสี Gloss Black โลโก้กล้องรอบคันมีมาให้แค่คุณจะไม่ได้ตัว Badge อาร์ เอส แค่นั้นเอง นะส่วนไฟหน้าเป็นไฟหน้าเดียวกันนี่ นะครับเป็นไฟหน้าเดียวกันนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ลิ้นด้านล่างตัวนี้จะเป็นสี Gloss Black นะครับประสานกับตัวสีดำด้านนิดนึงอีกจุดหนึ่งที่อย่างที่ผมบอกว่า อาร์ เอส กับ อี แอล เนี่ยนะครับเหมือนกันเลยคืออะไรล้ออ่ะ นี่ ผมกลับชอบล้อตัวนี้มากกว่าด้วยนะครับเพราะว่าล้อลายเดียวกันจริงแต่เนี่ยดำด้านอันเนี้ยดำเงานี่จะเอาดำเงาหรือเอาดำด้านเนี่ย <laughs> นะฮะสเปคเดียวกัน สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด แต่เนี่ยได้ดำเงา ผมว่ามันดูสวยกว่า อาร์ เอส มันเป็นดำด้านนะแต่อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับขึ้นมา กระจกมองข้าง กล้องรอบคันนะฮะลิ้นด้านข้างเป็นสี gloss black ส่วนภายในเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้ดูดุดันเท่าตัว อาร์ เอส นะแต่ถามว่าครบแล้วหรือยังลำโพง Bose เหมือนกันนะทุกอย่างให้มาครบเกือบจะเหมือนกันทั้งหมดต่างกันแค่เรื่องของ cosmetic เล็กๆน้อยๆกับราคาที่ย่อมเยาลงมาเป็นเจ้าของได้ง่ายกว่า แล้วคุณคิดดู หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทกับดอก ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โห น่าสนใจไม่น้อยนะครับ อยากดูรีวิวเจาะลึกหรืออยากดู test drive นะครับ ย้อนกลับไปดูได้เพราะว่าจะ อี แอล หรือ อาร์ เอส test ให้หมดแล้ว ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ อันนี้เรามาบอกโปรเฉยๆว่าที่ Motor Show สำหรับตัว Honda Accord เป็นไงนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นๆกันต่อนะ อย่างตัว Honda เอช อาร์ วี ดีกว่าที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ไปดูกันต่อครับ อีกหนึ่งรุ่นผู้ชมที่ได้รับความนิยมนะครับ หลังจากเปิดตัวไปนะฮะตัว Honda เอช อาร์ วี นะครับ รุ่นนี้เป็นตัว อี แอล นะ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็สีกากีแซนของเขาที่เป็นสีใหม่นะครับ หลังจากที่เขาปรับตัวมาในเชนนะ ก็จะทำให้รถยนต์เนี่ยมันมีทางเลือกมากขึ้น แล้วก็อันเนี้ยแอบเห็นหลายคันและบนถนนเอาไปแต่งซิ่งกัน ผมว่าเข้าไม่น้อยเลยนะครับ บางคนเอาไปโหลด บางคนเอาไปแต่งชุดแต่งเพิ่มนะครับ แต่คันนี้ที่เขาเอามาโชว์เนี่ยเป็นตัวชุดแต่ง Modulo เดี๋ยวจะพาไปไล่ list กันนะครับว่ามีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ อ่า นี่คือกระจังหน้าเขาโลโก้ Honda นะฮะ เป็นสี gloss black แบบนี้ แล้วก็ลิ้นด้านหน้า นี่ อันนี้คือชุดแต่งนะ คือของแท้เนี่ยจะมีแบชเขียนเลยว่าเป็นของ Modulo แบบนี้ แล้วก็จะมีทุกจุดด้วยนะครับ มีทั้งด้านหน้าด้านข้างนี่ป้ายทะเบียนนะครับ กรอบป้ายทะเบียนยังเป็น Modulo เลยนะครับ อ่ะ ขึ้นมาด้านบนกันต่อ ความเป็นตัว เอช อาร์ วี นะฮะ นี่เขาตกแต่งเป็นสี two-tone ล้อนี่เป็นล้อ standard อยู่แล้วนะครับ ก็จะให้มานะตามสไตล์แบบนี้ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ลิ้นด้านข้าง ด้านหลัง พร้อมกับสติกเกอร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าคันเนี่ยเขาตกแต่งอะไรบ้างนี่ ตาม list เลย นี่นะครับ ชุดแต่ง Modulo นะฮะ รอบคันเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็มีม่านเพิ่มเติมเข้ามา ม่านกับแผ่นกั้นสัมภาระท้ายรถเนี่ยอีกประมาณ สี่พันแปดร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นของ Official นะ สองหมื่นหนึ่งพัน กับ สี่พันแปดร้อย ก็ตกประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน ก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยคิ้วกันศาสตร์กระจังหน้าอะไรแบบนี้นะครับ คุณสามารถไปแต่งเพิ่มเติมกันได้ หรือถ้าเกิดคุณอยากได้เนี่ย front grille Japan Design เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ คือด้านหน้าเท่านั้นเลย ถามว่าทำไมราคาสูง เขาเป็นของญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ คือมันได้คุณค่าทางใจไง มันคือของญี่ปุ่นแท้ๆเลย แต่ที่เหลือเนี่ยอย่างที่บอกอะเอาไปแต่งล้อเองหรืออะไรก็ได้ แต่คุณได้เรื่องของการตกแต่ง Modulo รอบคันแบบนี้ผมว่าจบแล้วนะหรือถ้าเกิดคุณอยากมาดูรุ่นอื่นๆ ทั้งตัว อาร์ เอส ที่คุณจะได้ตัวนะครับไฟท้ายที่มันเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่าให้ฟังตอนท้ายคลิปว่าแต่ละรุ่นนะครับมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง แต่เป็นว่าเนี่ย เอช อาร์ วี เนี่ยผมว่าตอบโจทย์ไม่น้อยสำหรับคนที่กำลังสนใจรถ เอส ยู วี คันเล็กๆนิดหนึ่งนะครับ คืองบประมาณอาจจะยังไม่ถึง ซี อาร์ วี นะครับ เอช อาร์ วี เนี่ยก็ได้เรื่องความประหยัดในความเป็น e:HEV นะครับ การขับขี่ที่ลงตัว แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่สำหรับคนที่แบบยังไม่ได้สะดวกในการใช้รถไฟฟ้า เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีงบประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทเนี่ย e:N1 ก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องภาพรวมนิดนึงนะครับ นอกจากจะมีตัว Honda e:N1 รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่เปิดราคาไปแล้วนะครับ Honda City Hatchback นะครับ e:HEV อาร์ เอส ในตัว DRIVAL นะฮะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Honda Accord ที่โปรดอก ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เอช อาร์ วี ที่ดอกพิเศษมีโปรโมชั่นพิเศษแล้ว Honda City Hatchback ตัวปกติ Honda City นะฮะ ซีดานหรือว่าจะเป็น Civic นะครับก็มีมาครบทุกรุ่นแล้วเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับว่าโปรโมชั่นแต่ละตัวมีอะไรบ้างปะ สำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับรถยนต์ทุกรุ่นเลยนะครับในงาน Motor Show ของ Honda นะครับเริ่มที่รุ่นแรก Honda Accord e:HEV นะครับมาพร้อมดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับ Honda Exclusive Care Honda ซี อาร์ วี นะครับอันนี้คือตัวเทอร์โบเนาะ มาพร้อมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมรับ Honda Exclusive Care แล้วก็บัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ Honda ซี อาร์ วี e:HEV นะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับ Honda Exclusive Care แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและ Honda Ultimate Care Honda เอช อาร์ วี e:HEV นะครับเจ้าของรถยนต์ Honda และครอบครัวเนี่ยได้ดอก หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับ Honda Exclusive Care Honda ดับเบิลยู อาร์ วี นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมรับ Honda Exclusive Care หรือ Double Smile Plus นะฮะดาวน้อยผ่อนเบาๆ Honda Civic นะครับเจ้าของรถ Honda และครอบครัว ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับ Honda Exclusive Care Honda ซี อาร์ วี e:HEV นะครับเจ้าของรถยนต์ Honda และครอบครัวเนี่ย หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับ Honda Exclusive Care Honda City Hatchback e:HEV นะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะหรือ Double Smile Plus ดาวน้อยผ่อนเบาๆนั่นเองนะครับ Honda City Hatchback นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหรือ Double Smile Plus ดาวน้อยผ่อนเบาๆ Honda City นะครับตัวเทอร์โบนะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหรือ Double Smile Plus นะฮะดาวน้อยผ่อนเบาๆเช่นเดียวกัน แล้วก็ Honda City e:HEV นะครับดอก ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหรือ Double Smile Plus ดาวน้อยผ่อนเบาๆ แล้วก็แคมเปญ Honda Happy Trade In นะฮะเปลี่ยนก่อนคุ้มกว่าโดยนำรถคันเดิมเนี่ยมาแลกคันใหม่พร้อมรับบัตรน้ำมันมูลค่าสูงสุดคือ สี่หมื่น บาท และนี่คือทั้งหมดของบูธ Honda นะครับภายในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า นะอย่างที่บอกแหละว่า Honda e:N1 เปิดราคาแล้วนะครับ Honda City Hatchback นะครับตัว DRIVAL Edition นะฮะมี หนึ่งพัน คันเท่านั้น แล้วก็โปรนะดอกเบี้ยพิเศษไม่ว่าจะเป็น Honda Accord Honda เอช อาร์ วี หรือว่าจะเป็น Civic City มีครบทั้งหมดเลยใครกำลังสนใจรถไม่ว่าจะเป็นตัวขุมพลังเบนซินเทอร์โบนะหรือว่าจะเป็นตัว e:HEV ที่ได้ความประหยัดแล้วก็การขับขี่ที่smooth นุ่มนวลแล้วนะคุณมาดูได้เลยที่บูธ Honda นะครับตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันบูธถัดไปนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ